เมืองหนองคายถิ่นงามลุ่มน้ำโขง ทอดเชื่อมโยงลาวไทยข้ามไปหา ขึ้นชื่อเรื่องสายสัมพันธ์แห่งศรัทธา เป็นที่มาเมืองนาคาแลนาคี
สวัสดีค่ะ ดิฉันตะวันร้อยตะวันพันดง นักศึกษาชั้นปีที่ สอง คณะสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันกำลังดำรงตำแหน่ง เอ็ม ซี คณะสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เลขานุการและฝ่ายประชาสัมพันธ์ชุมนุมอาสากู้ชีพนครินทร์รองประธานคณะกรรมการบริหารกลุ่มเลือดสีอิฐ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขานุการคณะกรรมการบริหารพรรคเลือดสีเปลือกไม้ คณะสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ผลงานและประสบการณ์ที่ผ่านมา คณะกรรมการองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมโครงการ ซิป Project Thailand ปี สี่ My Future Hometown สร้างผู้นำเยาวชนพาท้องถิ่นสู่สากล ได้รับเลือกให้เป็นนักกิจกรรมดีเด่นระดับคณะสหวิทยาการ และนักกิจกรรมดีเด่นระดับองค์กร มหาวิทยาลัยขอนแก่นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพิธีกรภายในคณะสหวิทยาการอีกมากมาย ดิฉันจะนำความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ มาบูรณาการให้เข้ากับการเรียนนิติศาสตร์ เพื่อนำมาปรับใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นของตนให้ดียิ่งขึ้น การจัดประชุมหมู่บ้าน การสร้างเวทีประชาคม การทำกิจกรรมร่วมกับคนในท้องถิ่น เพื่อรับฟังปัญหาและความต้องการ การแสดงออกทางความคิดเห็นและการเสนอแนะ กิจกรรมการเสนอข้อกฎหมายโดยประชาชน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในสิทธิและหน้าที่ของตนเอง รวมไปถึงการสร้างกิจกรรมให้กับเยาวชน ได้เรียนรู้เรื่องประชาธิปไตย เช่น การจำลองเหตุการณ์ การเลือกตั้งในท้องถิ่น เพราะทุกเสียงนั้นย่อมมีค่าในการร่วมกันพัฒนาท้องถิ่นของตน ให้เป็นชุมชนประชาธิปไตยค่ะ